เอาไอ้สัตว์แม่งอยู่ตรงนี้ตัวนึง
นี่มาดิดันมาเบิร์ดเบิร์ดกล้องมาดิ
นิวเข้ามาแล้ว
เข้ามาไปดัน
มาดิมาดิ
เลย
ไม่เห็นมีใครเลยสัตว์
โอ้ยมันน้อยมันน้อยมันน้อย
เหยียบเหยียบเหยียบเลย
หมดแล้วจะหมดแล้วเดินมา
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
คาฟ้าให้หมดปิดคาฟ้าเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไป ยึดคาฟ้ายึดคาฟ้า
เข้าไปยึดคาฟ้าเลยเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยไม่มีใครแล้ว
ผมยึดคาฟ้าแล้วผมยึดคาฟ้าแล้ว คนคาฟ้าแล้ว
เดินเข้าไปเลย วันนี้กดทั้งวันเลยกูเห็น
นะ
ไม่ว่างแต่กดตั้งแต่เช้าอ่ะ
ตอนเย็นไปขายของไง
ไอ้ห่าอะไรตั้ง6 โมงยังเห็นเล่นไก่ต้นเดม่าอยู่
อย่าเลยอย่าเลยมันไม่บุกอ่ะเอ็มเชื่อดิอย่าเลยมัน
เปล่าผมกวนตีนมัน
มันตีเลยเฉย
ตลอดเลยปุ๊กไอ้เหี้ยมึงแยกแยะบ้างดิสัตว์ ว่าเขาเห็นว่าเขาเหี้ย
โอ้โหไอ้ตามเกมไม่ทันเลย
มันเล่นดังรอบเดียวแต่มันจะกล้าบุกเหรอ
โอ้ยเหี้ยมันไม่บุกอยู่แล้ว
เนี่ยมึงถึงขึ้นง่ายนะมึงเป็น
นี่เมื่อกี้ไม่มีแหวนเลือดกูงง
ขอเราเราแป๊บนึง
แต่วิ่งนำรอยย่อสักโบอยู่เหอะ
เอ้ยเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
หลินหลิน ชื่อหลินเขาชื่อหลิน
ชื่อลินนะครับอายุเท่าไหร่ครับ
มีแฟนแล้ว
น่าจะ60 กว่าเนี่ยครับ
ตอนนี้จอนออก
ว่าเรา
เนี่ย
นี่เล่น ไอ้เหี้ยมองไปเคี้ยวหมากไปไหมเนี่ย
ตอนนี้เราจับ
จอนออกตีมาจอนตีมา
จับเมาส์อาจจะมือสั่นหน่อย
บท
จอนออกตีมา
ผสมปูนอ่ะ
ที่เกียร์
ไม่ดีแล้วที่เขาไม่เข้า TS อ่ะแต่ดูแต่ละคน
เดี๋ยวมานะผสมปูนแดงแป๊บ
เป็นไร
แปลว่าพี่หนุ่มไม่เคยไอ้สัตว์รู้เนี่ย ที่บ้านมีใครเคี้ยว
ตีมาเลยจอนเอ
ปูนแดงอ่ะทำไมอ่ะมัน
ลีมเล่นมินเทลเลยฆ่าไง
ฆ่าไงวะ
แล้ว
แอบดูอ่ะ เด็กแค่ เฮ้ยโหว้ามเลยดิจะไปฆ่าด้วย
เฮ้ย
ไฟลุกเปลี่ยนไฟลุกนะ
เดี๋ยวไม่เห็นกูเหรอ
ไม่สังเกตเห็นแต่เบิร์ดอย่างเดียวแล้วมันแรง
ไหนใช้ว้ามมาดิ
โอ้ยกูโหดเลยเมื่อกี้
เห็นมีคนโดนระเบิดด้านหน้า
ปีกวินบอสกูหายไปไหน
ไปเขาจับดำเลยไอ้จับดำ
บากีหน้าวับหน่อยนะบากีหน้าวับไม่ต้องหน่อยโอเคสวยครับ
ไอ้เขาอินเข้าไปแล้วเหรอ
เข้ามาเข้ามาพี่แม็กเข้ามา เข้ามาพี่แม็ก
จับหมดแล้วจับหมดแล้ว
วิ่ง
เข้าครับ
ปั้นหน่อยดิ
สั่งข้าวไว้เหรอ
ระเบิดแล้ว
ไป
เบิร์ดแล้วอ่ะเบิร์ดแล้ว
มาหมดแล้ว
มา
จับแล้วจับดงแล้วไป
ตอนหุ่นระเบิด
ไปบนบนไม่เหลือแล้วบน
ระเบิด
มาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาดิเข้ามาเลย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 กี่เข้ามาเลยกี่เข้ามาดิกี่เข้ามาขึ้นมาเรื่อยกี่ขึ้นมาเรื่อย
พี่แม็กพี่แม็ก
ไปเลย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  ผมพ้นอยู่เดิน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 ผมพ้นคันให้ไปเลยไปเลยมินไปมินไปมินไปผมพ้นคำให้
ทะลุมาดิทะลุมา
ไปเลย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 
ป๊อกหน่อยป๊อกหน่อย
มินเดินคนเดินไปดิเดินไปดิเดินไปดิผมพ้นอยู่เดินไปดิเดินไปเลยเดินไปเลย
เข้ามาอีกเข้ามาอีกหลินเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยเข้ามาก้าว
เดินไปอีกเดินไปเลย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 
เดินมาเดินมา
ต้องมากี่
ตรงนี้อยู่ไม่ให้เผื่อดีเข้าไปก่อน
ใครก็ได้เข้ามาตัวนึง
ชิ้นขวามาชิ้นขวามาออกขวามาออกขวามา
คุณลูกับ
ณเดชน์เอไป
ช่วยคาฟ้าหน่อย
เดี๋ยวผมเอาหุ่นอยู่ผมหุ่นอยู่
ทะลุแล้วทะลุแล้ว
โอเคพี่หน่อยปัน
เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้วมา
ระเบิดแล้วไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
โอ้วากิไอ้เหี้ยวากิมาแล้วโอ้โอเคปิดคาฟ้า
ไป
มาครับ
ของเราไปหินดีกว่าอ้อมมาอ้อมมา
โดนอะไรนะ
ไดโด
อ๋อไรโดเขาบ้าง
โอ้นายแม่งสุดยอดอ่ะ
พี่ว่า
รีบวาร์ปรีบวาร์ป
ไม่มี
กูค้างอยู่สัตว์กูค้างอยู่เร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันตี
ไอ้พรบ้างไง
ไปพรวาร์ปก่อน
เมมนากาไปแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเชื่อดิ
มีวาร์ปแล้วมีวาร์ปผมไปด่วนเลย
จับตัวก็ไม่ได้
ที่หน้าจอบอด
ดูผมจับอยู่นะซูล่าเข้าหินก่อนเลยนะ
ไอ้วัดหลายๆจอดิกวิน
หลานเล่นเน็ตกูรั่วเลย
เอพ่นไป
มันยังเข้ามาไม่เยอะยังเข้ามาไม่เยอะ ล่าเข้าไปเคลียร์หินก่อนเลยนะ
เฮ้ยว่าตันหมดเลย
ไม่โดนอะไรวะ
กล้องระวัง
เข้าโดนอะไรวะ
เข้า
ก
ล้องตายแล้วเหรอ
เออกูโดนอะไรวะเมื่อกี้
บอกว่าระวังรูมันเข้ามาสตอมบาร์ไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้เดียวตายเลยวะ
เติมมากล้องเติมมา
วับตัน
กี่
เฮ้ยผู้ใหญ่
จุฬาไปหินจุฬาไปหิน
กวินบัฟแต่ไหนลูกกวิน
จะหมดแล้วจะหมด
จุฬาไปหิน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 
โดนอะไรแข็งวะพี่นิดต้นติดแข็งอยู่พี่นิด
ติดปลาไหลตาย
อ้าววับหายอีก
จุฬาไปหินจุฬาไปหินจุฬาไปหิน
ใครมีระเบิดได้ขอระเบิดสักคนนึง
พายุต่อพายุไปหมูพายุไว้พายุไว้งั้นแหละพายุไว้
จับอยู่จับอยู่จับ
ว้า
จับเรื่อยๆนะจับเรื่อยๆนะ
โอ้โห
เขาค้างเปล่า
กูพอเมื่อต้น
เหลือที่ตัวหนึ่งล่อเลย
ให้คุณวาร์ปหายปลุกวาร์ปหายเดียวก็จบไอ้ที่มัน ไม่คือไม่ช่วยกัน save อ่ะ
ไม่ทันอยู่ทันอยู่
คุณเมมนากา
ไอ้บ้านโลกตีไม่แตกถามเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ก็มีคนวาร์ปอยู่นะ
มันบอกว่า
กวินไม่วับต่ออ่ะ
โอเคมันไม่ลงนะ โอ้เลยไม่ได้โอ้ย
พายุเฮ้ย โบแล้วโบแล้ว
มี damage แค่รูนอย่างเดียว
คือเนี่ยไม่ผ่านไอ้ที่พาราดินกันหูเนี่ยไอ้สัตว์ตัวเดียวเลย
แลนไปทะลุไป
ฟ้องได้ทั้งกิว
อีกรอบแล้ว
บุ๊กบุ๊กโบหน่อย
ทะลุมา
เลยครับ
รู้มาดิ
โอ้
ไอสัตว์เดินไม่รอกูเลยเหี้ย
ห้องไหนห้องขี่กูหน่อย
เหี้ยตายเลย
ขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยเติม
เฮ้ยเดินไม่ได้ปุ๊บเป็นไรวะ
กูไปห้องหินกูไปห้องหินไปห้องหินไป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 
ที่หินนั่นวิธี
วิ่งวิ่งขึ้นมาเลยมันเติมไม่ได้มันเติมไม่ได้เราวิ่งมาเลย
ทิ้งไปทำไมเดินกูรอมึง
อ่ะหมดหมด
หมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเร็วเข้ามาตรง
ถ้าไม่อยู่
โค้งอ่ะ
ระเบิดออกมาจะลำบาก
ตรงโค้งวิ่งผ่านไม่ได้
หาขี่ไม่เจออ๋อเยอะเยอะ
จะติดไร
ตัวคอมเมนต์ล่วงไปแล้วตัวคอมเมนต์ล่วงไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกล้องก็เดินนั่นแหละสัตว์กูสารลอย
อ้าวอ้าวอ้าว
กล้องอยู่ไหนวะ
โอ้ย
ไอ้ปลาไหล
ปุ๊กสั่งห้ามพ่นอ่ะ
ว่าแล้วปลาไหลดิแจ็คปลาไหลดิปลาไหล
โอเคโอเค
เดี๋ยว
ได้นะไอ้สัตว์โอ้โห
ปลาไหลแจ็คปลาไหลปลาไหล
ปลาไหล
ขี่นี่
เออปลาไหลเดี๋ยวปันปลาไหลเลยตุล่าจับดำเออ
โอเคแค่นี้นิ่งแล้ว
ร้อย
ครับว่าโอ้โหตายตายตาย
เนี่ย
ตายแล้ว
ปลาไหลปลาไหลปลาไหล
เดี๋ยวโบให้เดี๋ยวโบให้เดี๋ยวโบให้
มันยังอยู่
เอาดิ
ตายแล้วไอ้เหี้ย
โบแม่งเลยเนี่ย
ตรงข้ามมาเติมมา
ไปไปจบ
แค่ติดใบ
ไปปิดจ็อบปิดจ็อบหลังนี้ไอ้สัตว์
ปิดจ็อบ
หลายรอบเหมือนกันนะหลังเนี้ย
สามรอบอ่ะ
จริงรอบเดียวเหยเราต่าง
มันจะแตกตั้งแต่รอบแรกแล้ว
เหี้ยกล้องแม่งบอกจันหน่วยไหม
แตกแล้ว
แล้ว
เออรอบแรกกล้องเสือกวิ่งเห็นไอ้สัตว์
ได้ยินใช่ป่ะ
อ้าว
แม่งหล่นเนี่ยกดดัน
ขวาหลบเบาไอ้เหี้ยเชื่อเนี่ยหลบไอ้หลบนี่ขวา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 เดียวเลย
เขาว่าขวาเลย
กดทงกดทง
ไอ้ปุ๊กมึงล้นว่ะปุ๊ก
ไอ้ปุ๊กเหมือนเหรอชื่ออะไรนะ
เอามา
แม่เหรอตัดลม
ใครนะ
จะโดนวันอ่ะ
มันบัฟแค่หลุมเดียว
บ้านแม่ไอ้สัตว์กดแดงไอ้เหี้ย
แต่เล่นอีกรอบ
ทันไหมทันไหม
หันนั่ง
ไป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 รีมาเร็วๆเดี๋ยวไหนเดี๋ยวไหนจับดงให้ เอ๊ะ
เอ้ยพี่ต้อมห้ามพ่นเข้าใจป่ะเวลาปุ๊กตีอ่ะ
บอกอะไรนะปลาไหลอยู่อ่ะ
ไปหินไปหินไปหินเร็วๆไป
ไปหินเลย
เข้าหินกัน
จับหินแล้ว
เข้าหินก่อนเข้าหินก่อนเข้าหินก่อนเยอะเยอะ
ขวาขวา
ขวาไป
กูว่า
ขวาขวาอะไร
ทันไหมทันไหม
อ่ะเดี๋ยวกลับไปว้าให้
ไอ้เหี้ยมันกันโซนอยู่
โอ้โห
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไร
ลงเลยบากิกู
มาวางแล้วเข้ามา
ไม่ฟังกูเหี้ยอะไร
ต้องลบพายุเหรอ
เหลือเวลาน้อยมากเลย
ส่งอะไรมา
เร็ว
เอายังเริ่มยังเริ่มยัง
แป๊บนึงน้องจ้าน้องจ้ารถเอ้ยไอพีต้นไหนครับน้องจ้าต้นตั้งห้องอยู่ซ้ายสุด
เขา60แล้วมึงเรียกเขาน้องอีกที่ไหนต้องเรียกป้าแล้ว
ป้าครับป้าไอพี
ระวังหุ่นด้วยนะระวังหุ่นมานะ
สวยงามครับ
ไปป้า
อีแล้วเข้าเลยครับอีแล้วเข้าเลย
ปุ๊กสั่งดิวะ
วามีแอดมู
บากิบากิค้างไว้นะบากิค้างไว้
ค้างไว้แล้ว
พี่เขาเรียกละ
เขาเหรอเข้ายัง
ผมเข้าแล้วผมเข้าแล้วผมเข้าแล้ว
เบิ้ลทีนึงเลย
ผมเข้าแล้วผมเข้าแล้วผมเข้าแล้วผมเข้าหมดหมด
เอา เอ้ยกูยังไม่ได้กี่
ขวาหมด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 
เข้ามาเข้ามา
แลนแลนแลน
แล้วระเบิดแล้ว
ขอแลนหน่อยขอแลนขอแลนขึ้นหน่อย
โอ้โหหมดจริงหมดจริงไอ้ท่านหมดจริง
หมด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 
ป๊อกป๊อกหน่อยครับ
ฆ่าหุ่นให้อยู่กูฆ่าหุ่นให้อยู่
ติดปลาไหลก็ตายว่ะ
หุ่นมาหุ่นมา
โหระเบิดตาย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยข้างหน้า
ข้ามไปข้ามไปวิ่งข้ามไปวิ่งข้ามไประ
เบิดหมด
พี่แม็กคนนึงดิ
ระเบิดมันหมดแล้วฆ่าหมดแล้ว
นัดไอ้เหี้ยคัน
รีมารีมา
ต่อยดิต่อยดิ
มาคาฟ้ามาคาฟ้าด้วยขี่มาคาฟ้าเร็วขี่มาคาฟ้าเร็วผม
โอ้ยเดินไม่ถึงโอเคครับสวยงามครับ
พายุไว้พายุไว้พายุไว้
พายุไว้เลยไอ้สัตว์ไม่เข้าไม่บอก
เข้าแล้ว เข้าเลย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 
มากี่ไว้มากี่ไว้โอเคสวย
มาเลยข้างหลังข้างหลังเข้าเลย
ผมไม่ได้
โอ้โหตายก่อน
ตายก่อน
ปาระเบิดนั่งร้านตัวนึง
ตายก่อนวะ
จับแล้วจับแล้วไปไปไป
จับดำแล้วบนจับดำแล้ว
เข้ามาดิเข้ามาสองคนนี้เข้ามาเลย
เข้ามาแล้ว
คนหัวโค้งอยู่คนหัวโค้งอยู่ครับ โอ้โห
ทะลุเลยทะลุเลยเอ็มโน้ตเนี่ย
ระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้โหแม่งมีเสือของมัดอะ
เราระเบิดได้นะ
ขอแลนหน่อยขอแลนหน่อย
ต่อพายุที่คาฟ้าก่อนนะ
หายอีกแล้ว
หมด
ไอ้นี่กูจับอย่างเงี้ยสัตว์
ความหายความหาย
ต่อไป
หมดยังเนี่ย
ไวๆนะ
นี่กดอะดรีนาลีนเนี่ย
ไม่ถึงนาทีนะ
เฮ้ยไปเลย
ตามไหนไปไม่ทันอ่ะเมื่อกี้มัน
รถไล่กูหน่อย
แม่งโน้ตอ่ะ
โอ้โห
รถรถรถ
หลังหลัง
เร็ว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 
ไอหุ่นเข้าไปเปิด
รถไล่หน่อยรถไล่หน่อยไม่มีคนรถไล่
หุ่นเข้าไปเปิดเร็ว
รีมตายวะไม่ตายเยี่ยม
โอ้ยกูจะตายแล้วโอ้โหกูตายแล้วไอ้สัตว์
เหรอ
ไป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 
แพ็คเกอร์ให้แล้วนะวะแพ็คเกอร์ให้แล้ว
หุ่นเข้าหลังหุ่นเข้าหลัง
ไปไปดิเข้ามา
โอ้โหแผ่นดินเนี่ยเข้ามาก่อน
จับเลยครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยหุ่นระเบิดเลย
โล่งแล้วโล่งแล้วโล่งแล้วโซนไม่มีโซนไม่มีไปหินเลยหินหินใครมีกัน
หัวใจหน่อยหัวใจหน่อยหัวใจหน่อยลี
ไปไม่ไหว
ไปเลยไปเลย
ลีหัวใจหน่อยสวย
ตีหินลุมตีหินต้องลุมตีหินแล้วอ่ะ
ลุมลุมลุม
เวลาไม่พอต้องลุมตีหินแล้ว
59 นะ
ลุมตีหินช่วยกัน
หมดจริงอ่ะ
หินอยู่ตีหินอยู่
หมดแล้วอ่ะ
ระวังหุ่นหลังนะพี่ระวังหุ่นหลังหุ่นหลัง
ไป
หุ่นหลังหุ่นหลังไปนะหุ่นหลังไว้นะ
เฮ้ยจับดำจับดำหุ่น
จับดำหุ่นจับดำหุ่นจับดำหุ่น
ระเบิดสวนหุ่นแจ็คระเบิดสวนหุ่น
แตกแตกแตก
โอเคสวยงามมากครับ ต้นว่าไม่เกิน10 วิหมด
เขาเหนือนี่ว่าแจ็คเมื่อกี้ระเบิดมาแจ็คแบบต้องระเบิดสวนแล้ว
เปล่ารอจังหวะอยู่
เหมือนมัน
คือถ้ามันหลุด
ให้รู้
คือรอ
ให้รู้ก่อน
ข้างล่าง
ไปทัน
หมดแล้ว
ขวาไอ้วับซ้ายวับซ้ายเดินไป
หมดละ
มันหนีเป็นเลสแล้ว
ไม่น่าเกินอีกนิดหน่อย
แล้วน่าจะหมดแล้วมั้ง
ยังทันอยู่
ไม่ชื่อมันเด้งเมื่อกี้
วับไหนวะ
ซ้าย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 
มันลงแล้วเมื่อกี้เน่า